ไปดูบรรยากาศของพุทธศาสนิกชนในหลายพื้นที่นะคะ เวียนเทียนวันวิสาขบูชา ถวายเป็นพุทธบูชาท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ค่ะ พุทธศาสนิกชนในพื้นที่ของจังหวัดยะลานะคะ โดยทั้งหน่วยงานราชการนะคะ ทั้งข้าราชการตำรวจทหารและพี่น้องประชาชนก็ได้มีการเข้าร่วมกิจกรรมเวียนเทียน ณ วัดเวรุวัน อำเภอเมืองยะลา โดยมีนายสุพจน์รอดเรืองณหนองคาย ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสประกอบพิธีเวียนเทียนและได้ร่วมรับฟังการแสดงธรรมเทศนาวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันวิสาขบูชา พร้อมนำพุทธศาสนิกชนชาวยะลา ร่วมเวียนเทียนรอบศาลาการประเรียนวัดเวรุวัน 3 รอบค่ะ ซึ่งการจัดพิธีดังกล่าวในครั้งนี้โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยะลาและสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยะลา ได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา ได้กำหนดจัดขึ้นทั้งในช่วงกลางวันและช่วงค่ำตามความเหมาะสม เพื่อความสะดวกและความปลอดภัยของพุทธศาสนิกชน ที่เดินทางเข้าร่วมกิจกรรม และในขณะเดียวกันค่ะทางหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ของจังหวัดยะลา ได้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก ความปลอดภัยให้แก่พุทธศาสนิกชนตลอดการเดินทางเข้าร่วมกิจกรรมทุกวัดอย่างเข้มงวดค่ะ